สภาองค์กรของผู้บริโภคได้จัดกิจกรรมเวที Talk to Action ในหัวข้อการตรวจสอบการควบรวมกิจการโทรคมนาคมและอินเทอร์เน็ตบ้านทำได้ เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลการตรวจสอบการควบรวมธุรกิจโทรคมนาคม โดยมีนางสาวบุญยืน ศิริธรรม ประธานสภาองค์กรของผู้บริโภค เป็นประธานกล่าวเปิดงาน นางสาวสุภิญญา กลางณรงค์ ประธานอนุกรรมการด้านสื่อสารโทรคมนาคม และเทคโนโลยีสารสนเทศ นางสาวสารี อ่องสมหวัง เลขาธิการสำนักงานสภาองค์กรผู้บริโภค ร่วมกับผู้แทนพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาล ผู้แทนพรรคการเมืองฝ่ายค้าน สมาชิกวุฒิสภา นักวิชาการ องค์กรอิสระ และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง แลกเปลี่ยนความเห็นบนเวที Talk to Action เพื่อนำความเห็นประกอบเป็นข้อมูลออกมาตรการ และบังคับกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค อย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้กลไกการตรวจสอบของรัฐสภา
เพื่อนๆสื่อมวลชนนะคะวันนี้ที่ กรุณามาร่วมงาน Talk to Action ของสภาองค์กรผู้บริโภค แล้วก็สภาองค์กรผู้บริโภคก็ต้องขอบคุณ ตัวแทนจาก3พรรคการเมืองนะคะซึ่งเป็นทั้งพรรครัฐบาลและพรรคฝ่ายค้านนะคะแล้วก็ขอบคุณนักวิชาการนะคะท่านอาจารย์ปริญญาแล้วก็คุณชันวิทย์บัวหารแล้วก็อาจารย์สมเกียรตินะฮะที่กรุณา
ดร. สมเกียรติ
ไม่ว่างแต่ก็ส่งวิดีโอซึ่งมีคุณค่ามากนะฮะอาจารย์ใช้คำ ที่
ถูกใจ
จริงๆถูกใจแล้วก็
ตรงประเด็น
สภาองค์กรผู้บริโภคก็เราก็เห็นด้วยนะคะว่า ขณะนี้กสทช.เนี่ย ไร้ความสามารถในการกำกับกิจการโทรคมนาคมนะคะซึ่งสะท้อนจากการ เห็นเรียกว่าโทษ สะท้อนจากการรับทราบการควบรวมกรณี True และ DTAC ซึ่งไม่ได้ใช้อำนาจแล้วก็ขณะนี้ถูกดำเนินคดีอยู่2คดีนะคะจากทั้งสภาองค์กรผู้บริโภคและก็มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคกรณีที่2ก็คือการอนุญาตให้ควบรวมซึ่งคุณจะเห็นนะฮะว่าทั้งสองกรณีเนี่ยเป็นการใช้อำนาจที่ไม่เหมือนกัน กรณีหนึ่งบอกว่ารับทราบ เดินหน้าได้กรณีหนึ่งบอกว่าอนุญาตให้ควบรวมแล้วก็มีมาตรการเพื่อที่บอกว่าจะช่วย รักษาประโยชน์ของผู้บริโภคอย่างเช่นกรณี True และ DTAC เนี่ยก็ลดราคา 12% ซึ่งขณะนี้กสทช.ยังไม่มีปัญญาทำให้เกิดขึ้นได้จริง แล้วก็กรณีใหม่เนี่ยก็บอกว่าจะให้บริษัทเอาเงินอย่างน้อยที่ประหยัดไปประมาณ 10,000 ถึง 16,000 ล้านเนี่ย มาพัฒนาเทคโนโลยี ซึ่งเราก็ไม่คิดว่ากสทช.จะทำได้จริงนะคะ ไม่ว่าขณะนี้ความล้มเหลวในการประชุมร่วมกัน ความล้มเหลวในการทำหน้าที่ ความล้มเหลวในการตั้งวาระการประชุม แล้วจริงๆ คนที่อนุญาตให้ควบรวม AIS 3BB เป็นคนที่เสนอวาระให้ป้องกันการผูกขาดในอนาคต แต่คุณก็ลงมติให้ควบรวมระหว่าง AIS และ 3BB เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดยืนขององค์กรผู้บริโภคนะคะว่าเราไม่เห็นด้วยที่จะลดทางเลือกในการ บริโภคหรือใช้ บริการอินเทอร์เน็ตผ่านโทรศัพท์มือถือแล้วก็อินเทอร์เน็ตบ้านทั้ง2กรณีนะคะที่ท้ายที่สุดแล้วเราจะเหลืออยู่2เจ้าเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่างที่ คุณสุภิญญาได้เสนอนะคะว่าเราอยากเห็นการเปิดเสรีโทรคมนาคมที่ไม่รอให้เกิดตาม สถานการณ์ ซึ่งอย่างน้อยใช้เวลาไม่น้อยกว่าอีก10ปีตามการคาดการณ์การศึกษาของนักวิชาการนะฮะเพราะฉะนั้นเราคิดว่าต้องเร่งเปิดเสรีในกิจการโทรคมนาคมและแน่นอนฮะสภาองค์กรผู้บริโภคเราจะทำหน้าที่ ให้หน่วยงานตรวจสอบได้ตรวจสอบการทำหน้าที่ของกสทช.และก็จะเดินหน้า คดีที่เกี่ยวข้องกับการควบรวมอย่างถึงที่สุดค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ความจริงแล้วเรื่องใหญ่คือตรงนี้ครับกสทช.เนี่ยเขามีอำนาจ ในการจะอนุญาตให้ควบรวมหรือไม่ควบรวม นะครับถ้าเห็นว่าควบรวมแล้วจะแย่ต่อประชาชนก็ไม่ควรให้แต่ถ้าให้ก็แปลว่ามีประโยชน์ต่อประชาชน นะครับความจริงแล้วทั้งสองกรณีนะครับจะเป็น True กับ AIS หรือว่าล่าสุดนะครับ
True กับ DTAC
True กับ DTAC หรือล่าสุดคือ AIS กับ
กับ 3BB
3BB เนี่ยเขาก็มีเงื่อนไขต่างๆนะครับประเด็นสำคัญคือว่าสิ่งที่ประชาชนควรรู้ นะครับแล้วสื่อมวลชนอยากจะเชิญชวนให้ช่วยกันบอกเพื่อประชาชนและสังคมจะได้ติดตาม คือเงื่อนไขทั้งหลาย ที่กสทช.กำหนดมา แล้วเป็นสิ่งที่กสทช.บอกว่าจะเกิดประโยชน์กับประชาชนจากการควบรวมเนี่ยมันเกิดขึ้นหรือยังถ้าไม่เกิดก็ต้องช่วยกันติดตามเช่นในคราวที่แล้วนะครับ True กับ DTAC รวมกันนะครับก็มีมาตรการว่า จะมีเงื่อนไขว่าค่ามือถือจะลดลงทั้งสองค่าย 12% อันนี้ผ่านไป8เดือนแล้วนะครับคำถามคือประชาชนเนี่ยได้ตรงนั้นหรือยังแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคนรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีปัญหาอะไรบางอย่างในการให้บริการนะครับยังไม่ได้พูดถึงราคาที่ลดลงนะฮะงั้นข้อสำคัญคือประชาชนต้องไปทวงกสทช.คือต้องเข้าใจว่าภาคธุรกิจเนี่ยเขาทำธุรกิจเขาต้องมีกำไร นะครับเรื่องที่เราพูดถึงคือกสทช.ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐตามรัฐธรรมนูญในการบริหารคลื่นความถี่ซึ่งเป็นสมบัติของชาติและต้องมีไปเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนเนี่ยคุณทำหน้าที่หรือยัง นะครับมีอำนาจในการควบรวม ก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าควบรวมเมื่อไหร่ประโยชน์ต้องเกิดขึ้นกับประชาชนในทางที่ดีขึ้น ซึ่งเงื่อนไขที่บอกมา เช่น ค่าบริการมือถือ ลดลง 12% เนี่ย ตรงเนี้ยต้องให้กสทช.ทำหน้าที่ แล้วก็รวมถึงครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็คือระหว่าง AIS กับ 3BB เนี่ย นะครับ ก็ต้องไปตามดู นะครับว่าเงื่อนไขต่างๆที่ให้ประชาชนได้ประโยชน์เนี่ย นะครับ มันจะมีได้จริงหรือไม่ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าหากว่าในตอนที่อนุญาต ให้ True กับ DTAC เขารวมกันเนี่ย นะครับ ยังไม่ทำเนี่ย ไอ้ข่าวล่าสุดเนี่ยคำถามก็เลยมากขึ้นกว่าเดิม แล้วข้อสำคัญอีกประการนะครับ ก็คือว่าใน2ครั้งเนี่ย กสทช.ท่านใช้อำนาจแตกต่างกัน ในคราวแรกมติคือรับทราบ นะครับ บอกว่าตัวเองไม่มีอำนาจ ในคราวนี้เสียงข้างมากบอกว่า
มีอำนาจ
มีอำนาจแล้วก็อนุญาตให้ควบรวม ปัญหาเกิดขึ้นแล้วครับ การควบรวม2ครั้ง ครั้งหนึ่งกสทช.รับทราบ ไปห้ามไม่ได้ เขารวมกันเขามีอำนาจเขามีสิทธิ์ในการรวม คราวนี้บอกกสทช.มีอำนาจในการอนุญาต นะครับ อันนี้2ครั้งมันมีปัญหานะครับ ดังนั้นเนี่ยกระบวนการทางกฎหมายก็ต้องเดินหน้าต่อไป แต่ข้อสำคัญคือระเบียบกสทช.ฉบับปัจจุบันเนี่ยมันมีปัญหาครับ มันไม่ได้คุ้มครองสิทธิของประชาชนตามรัฐธรรมนูญที่พึงได้ นะครับ กลับไปทำให้กสทช.มีอำนาจในการที่ แทนที่จะเอาประชาชนและผู้บริโภคเป็นที่ตั้งนะครับ มันกลับทำให้เกิดผลในทางที่กลับกัน ระเบียบกสทช.ที่มีปัญหาฉบับนี้เป็นระเบียบของกสทช.ที่ออกโดยกสทช.นะครับ กสทช.จะอ้างระเบียบเฉยๆไม่ได้ เพราะเป็นระเบียบของตัวเอง ถ้าระเบียบข้อไหนไม่ดีพอในการคุ้มครองผู้บริโภค ก็แก้ระเบียบสิครับ ไม่ใช่มาอ้างระเบียบ อันนี้คือปัญหาใหญ่ที่เราต้องทวงถามกสทช.นะครับ ที่เป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญครับ
อ๋อค่ะก็จริงๆสภาองค์กรผู้บริโภคเนี่ยเราเป็นองค์กรตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญมาตรา 46 นะคะแล้วก็มีพระราชบัญญัติจัดตั้งสภาองค์กรผู้บริโภคที่รวมตัวกันโดยองค์กรผู้บริโภค 152 องค์กร และกฎหมายเนี่ยก็กำหนดให้เราทำหน้าที่เป็นผู้แทนผู้บริโภค 8 ด้าน ซึ่งวันนี้ด้านที่เราคุยก็คือด้านกิจการโทรคมนาคมและเทคโนโลยีสารสนเทศแต่ว่าเรายังมีด้านอาหารและยา เรายังมีปัญหา เรายังมีด้าน ขนส่งมวลชนและยานพาหนะ เรายังมีการตายจาก ถนน เรายังมีรถที่ไม่ได้มาตรฐานนะฮะ หรือมอเตอร์ไซค์ที่เรียกว่ายังไม่มีเบรก ABS เบรก CBS ทั้งหลายนะฮะ เพราะนั้น อีกหลายๆด้านเนี่ย เพราะนั้นถ้าผู้บริโภคสนใจติดตาม เรื่องเหล่านี้เนี่ยก็สามารถไปดูข้อมูล ติดตามการทำงานของสภาองค์กรผู้บริโภคนะฮะ ประชาชนก็ต้องตรวจสอบการทำงานของสภาองค์กรผู้บริโภคด้วยที่เว็บไซต์ www.ttc.or.th นะฮะ หรือเป็นเพื่อนกับเราง่ายๆเลย ไปที่ LINE แล้วก็ พิมพ์คำว่าสภาองค์กรผู้บริโภคก็เป็นเพื่อนไลน์กับเราได้ เพื่อที่จะได้ร่วมมือกันในการจัดการความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภค เพราะว่าเราหวังว่าเสียงของผู้บริโภคเนี่ยจะดังยิ่งขึ้นไปค่ะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าสภาองค์กรผู้บริโภคไม่ได้ทำแค่เรื่องโทรคมนาคม แต่เราทำอีก 8 ด้านนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีสภาองค์กรผู้บริโภคแล้ว ถ้าผู้บริโภคท่านใดรู้สึกว่าได้ถูกเอาเปรียบนะฮะถูกคือไม่ได้รับความเป็นธรรมด้านใดใน 8 ด้านเนี่ยก็สามารถเข้าไปร้องเรียนได้ที่เพจสภาองค์กรของผู้บริโภคเลย เราน้อมรับแล้วเรายินดีที่จะช่วยเหลือโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ค่ะ